แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาระบบดิจิทัลของประเทศค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงบริการต่างๆ จากภาครัฐ ซึ่งเรื่องนี้เองรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาระบบดิจิทัลของประเทศนะคะ โดยบอกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล อย่างเช่นในเรื่องของกระเป๋าเงินดิจิทัล หรือว่า Digital Wallet นะคะ รวมไปถึง National Blockchain แล้วก็เป็นรัฐบาลดิจิทัลอย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงบริการต่างๆ ของภาครัฐ แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นจากระบบดิจิทัลตรงนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES ได้มีการเปิดเผยนะคะบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาระบบดิจิทัลของประเทศเพื่ออะไร ก็เพื่อให้ประชาชนนะคะสามารถเข้าถึงการบริการต่างๆ จากภาครัฐ รวมไปถึงสามารถใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น โดยจะมีการเร่งดำเนินการหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเรื่องแรกเนี่ยที่จะเร่งดำเนินการ ก็เป็นเรื่องของ Go Cloud First ได้มีการวางกรอบในการขยายคลาวด์ซึ่งเป็นการวางเชิงโครงสร้างพื้นฐานให้กับภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน เน้นอะไรบ้าง เน้นการสร้าง Public Cloud รวมไปถึง Private Cloud ที่มีมาตรฐานในการดูแลข้อมูลภาครัฐ นอกจากนั้นรัฐบาลก็ยังมีโครงการในการที่จะดึงบริษัทชั้นนำทั่วโลกเนี่ยเข้ามาลงทุนในด้านของ Cloud Data Center ในประเทศไทย ซึ่งก็จะทำให้ไทยนะคะ พอดึงบริษัทเข้ามาแบบนี้ก็ทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในเรื่องนี้ นอกจากนี้ในส่วนของ Digital ID มีเป็นกรอบที่ชัดเจน แล้วก็ขณะนี้กฎหมายก็มีมาตรฐานรองรับไปแล้ว ในด้านการบริการมีทั้งไทยดี แล้วก็ NDID หรือว่า National Digital ID นะคะ ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนของผู้ใช้บริการบนโลกดิจิทัลที่สามารถทำธุรกรรมทางโลกออนไลน์ต่างๆ ซึ่งก็มีผู้ใช้มากกว่า 10 ล้านคน แล้วก็อยู่ในระหว่างการขยายการใช้งาน ซึ่งจะทำให้การติดต่อแล้วก็การดำเนินงานผ่านระบบรัฐ และการติดต่อค้าขายทำได้ง่ายขึ้น มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น อยู่ระหว่างการขยายการใช้งานนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของ Smart City หรือว่าเมืองอัจฉริยะ การพัฒนาพื้นที่หรือว่าระดับเมืองได้มีการส่งเสริมการนำข้อมูล Big Data เข้ามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลเมืองในแต่ละชั้นข้อมูล แล้วก็มีการรวบรวมพร้อมกับมีการวิเคราะห์ผลผ่านทางแพลตฟอร์มข้อมูลเมืองนะคะ City Data Platform ซึ่งเป็นวิธีที่สำคัญที่จะพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองอัจฉริยะ ตรงนี้เป็นในส่วนของ Smart City ทีนี้ DES ได้มีการร่วมมือเหมือนกันกับกระทรวงสาธารณสุข พูดถึงสาธารณสุขแน่นอนเป็นเรื่องของสุขภาพแน่นอน มีการดำเนินโครงการ HealthLink ค่ะ เพื่อการพัฒนาคลาวด์ทางด้านของสาธารณสุขของไทย ให้ไปเชื่อมโยงประวัติในเรื่องของการรักษา ไปเชื่อมโยงเพื่ออะไร ก็เพื่อให้การรับบริการด้านสาธารณสุขเนี่ยค่ะ สามารถทำได้ทั่วประเทศด้วยบัตรประชาชนใบเดียว หรือว่าสมาร์ทการ์ดที่เราใช้กันทั่วไป สามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาล แล้วก็ยังสามารถเช็คข้อมูลประวัติข้ามโรงพยาบาลได้อีกด้วย ไม่ต้องแบบว่าใช้วิธีการที่จะต้องพอย้ายโรงพยาบาลก็จะต้องถือเอกสารจากโรงพยาบาลนี้ ย้ายไปโรงพยาบาลนั้น เอาเดี๋ยวไปไม่ครบรักษาไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นปัญหาอีกทีนี้ถ้าทำเป็นแบบระบบ HealthLink นะคะ ก็จะง่ายเลยในเรื่องของระบบการสาธารณสุขของไทย ทีนี้มาดูอีกเรื่อง ในเรื่องของ Digital Government มีการเร่งรัดในเรื่องของการจัดทำแผนแม่บทในการบูรณาการในเรื่องของความแตกต่างของแต่ละกระทรวง เอามาพัฒนาระบบสารสนเทศโดยมีการนำซูเปอร์แอปค่ะ ที่มีการรวมทุกแพลตฟอร์มของภาครัฐ โดยการใช้บล็อกเชนเป็นตัวเก็บข้อมูล ตรงนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลของแต่ละหน่วยงานสำหรับเรื่องของ Data Economy ระดับภาพรวม ข้อมูลภาครัฐเนี่ยเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาขีดความสามารถในเรื่องของการแข่งขันของประเทศ ด้าน Open Data ถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกด้านดิจิทัลของรัฐบาล ซึ่งขณะนี้หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็มีการเริ่มเปิดข้อมูลของภาครัฐ ให้ภาคธุรกิจแล้วก็ประชาชนได้ไปใช้ประโยชน์ด้วยการพัฒนาระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ และระบบให้บริการแลกเปลี่ยน มีการแบ่งปันในเรื่องของสถิติด้วย ที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่า DES จะมีสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ที่เป็นองค์การมหาชนได้รับการจัดตั้งขึ้นมาใหม่ในการจัดทำยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมของประเทศ แต่ว่าการใช้ข้อมูลเองเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมก็จะต้องทำควบคู่ไปกับการเคารพในสิทธิ์ ของข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน ก็เลยต้องมีการส่งเสริมในเรื่องของภาครัฐภาคเอกชนให้มีความรู้ในเรื่องของการ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ PDPA รวมไปถึงเตรียมพร้อมรองรับการบังคับใช้ในเรื่องนี้ให้ทัดเทียมในส่วนของมาตรฐานสากล อันนี้เป็นเรื่องของการเดินหน้าดิจิทัลของไทยนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนไปเข้าถึงบริการจากภาครัฐได้ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น